สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง CH นะฮะคลิปนี้พบกับผมในเกม WarRobots อีกเช่นเคยฮะคลิปนี้เป็นกิจกรรม Giveaway ครับผมซึ่งแน่นอนกิจกรรม Giveaway นั้นก็คือการแจกของรางวัลประจำสัปดาห์ครับผมซึ่งสัปดาห์นี้ฮะเฮ้ยเป็นการแจกปืนใหม่ครับผมแต่เป็นปืนใหม่ขนาดเล็กฮะก็คือปืนเจ้านี่เลย เปิดให้ดูกันแบบนี้นะครับผมเจ้า Ksiphon นะครับผมอ่านผิดยังไงต้องขออภัยนะทุกคนอ่านยากมากๆครับเปิด Google แปลแล้วนะก็ เขาก็อ่านว่า Ksiphon นะครับผมเคซีฟอนผมก็ออกเสียงไม่ถนัดนะครับผมก็จะอ่าน Ksiphon นี่แหละนะอ่านตรงๆง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับถ้าออกเสียงยังไงอ่านยังไงเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับซึ่งปืนขนาดนี้นะครับเป็นปืนใหม่ล่าสุดนะตอนนี้เลยนะครับมาพร้อมกับเจ้างูหรือ โอฟิออนนะครับซึ่งผมเนี่ยติดปากเรียกว่าออปชั่นเป็นอย่างมากนะทุกคนถ้าผมเรียกผิดต้องขออภัยนะเจ้าหุ่นงูโอปิออนนั้นผมชอบเรียกว่าออปชั่นไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะส่วนปืนนี้ก็เรียกโคตรยากอีกหนึ่งอันครับก็คือ เคซีฟอนเคซีโฟส ฟอส โพสเคซีโพส นะ อ่านยากจริงๆฮะโอเคครับผมก็เป็นอันว่าแจกปืนชนิดนี้ฮะก็คือรายละเอียดของมันก็คือจะเป็นปืนที่ยิงได้ในระยะ500 เมตรครับ reload 5 วินาทีโอเคครับผมนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่โอเคครับยิงเป็นชุดนะสะสมการติดระเบิดก็คือเขาเรียกอะไรอะบรันนะครับระเบิดแบบ ปืนลูกซองอะไรอย่างเงี้ยปืนลูกซองระเบิดนะครับผมก็คือติดแบบนั้นเลยเก็บสะสมระเบิดครบปุ๊บระเบิดบุ้มแม่ทำ damage ต่ออีกต่างหากนะครับผมโอเคนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า กิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็คือแจกปืน Ksiphos <laughs> อ่านยากจริงๆไอ้ปืนชนิดนี้นะครับผมนะผมไม่รู้จะเรียกยังไงดีนะลูกซองระเบิดก็มีแล้วนะครับ ลูกไฟระเบิดก็มีแล้วโอ้โหเรียกยากฮะนะ ลาบรีเนี่ยยังพอทนครับนะอย่างเจ้าลาบรีเนี่ยยังพอทนครับโอ้เคซีโพส เคซีโพสแล้วกันนะ ผมไม่ต้องโพสนะมั้งเคซีโพส <laughs> โอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดถึงกติกานะครับเรามาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับไหนๆรู้แล้วนะครับว่าคลิปนี้คือการแจกนะครับก็ลง ID ไว้ได้เลยนะคนที่ทราบอยู่แล้วก็ลง ID ไว้ได้เลยวันนี้ครับผมนะดูคลิปเสร็จมารับ Minos ครับผมนี่ลิ้นรัวเลยทีเดียวก็คือมารับเจ้า Minos กันได้เลยนะกดรับแบบนี้เลยครับผมกิจกรรมเริ่มต้นแล้วตั้งแต่วันนี้ครับและเวลานี้นะครับ ให้กดรับเลยนี่ นะครับผมกดรับเรียบร้อยสบายใจเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับใหม่นะทุกคน7ถึง13ครับนะสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะอันนี้มันก็ยังขึ้นอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ยเอ้ยแล้วก็มีรับเหรียญด้วยนะครับผมนี่ มาราธอนของขวัญนะครับผมเขาบอกว่ามาราธอนของขวัญรับของขวัญของคุณไปสิท่านผู้บัญชาการกลับมารับรางวัลใหม่ในวันพรุ่งนี้นะโอเครับ <laughs> นะครับได้แบบนี้เลยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับบทจะใจดีก็ใจดีง่ายๆอย่างนี้เลยโอเคครับผมรับกันเรียบร้อยแล้วก็คงจะดีใจกันทั่วหน้า ครั้งนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกฎกติกามารยาทในการ รับนะครับกิจกรรม Giveaway ในครั้งนี้เลยนะครับขึ้นมาให้ตรงนี้เลยครับผมกับปืน Ksiphos <laughs> ปืน Ksiphos ให้ตายเถอะนะครับผมโอเคครับก่อนอื่นก็กดไลค์นะครับผมกด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ อันต่อไปครับแฮชแท็กครับผม RUNGCH ครับผมให้ถูกต้องนะแฮชแท็กครับ RUNGCH ครับผม R เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ครับนะ นอกนั้นก็เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เว้นบรรทัดหรือเว้นวรรคครับ ID ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เว้นวรรคหรือเว้นบรรทัดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มครับผมแพลตฟอร์มของเพื่อนจะเป็น Android iOS นะครับ Steam My Game Com เอ้ยอะไรเอ้ยแล้วก็เขียนเข้ามานะแล้วก็ ครั้งที่แล้วครับที่แจกปืน Ripper ไปนั้นรู้สึกจะมีสมาชิกนะครับของผมนั้นได้รางวัลไปด้วยเพราะฉะนั้นสมาชิกสามารถลง ID ต่อได้เลยนะครับผมโอ้โหไม่ต้องกลัวไม่มีการเว้นวรรคส่วนคนที่ไม่ใช่สมาชิกนะครับก็ต้องเว้นวรรค2ครั้งนะครับทุกคนเพื่อให้ทุกคนนั้นได้สิทธิ์เท่าเทียมกันนะโอเค ขึ้นตัวอย่างไว้ให้เต็มจอเลยตรงนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องกิจกรรมสักหน่อยครับนะครับจะได้มีประโยชน์ด้วยนะแจกของแล้วยังมีประโยชน์อีกต่างหากนะครับกิจกรรมนะครับเพื่อนๆถามเข้ามากันอย่างมากเลยนะครับผมว่ามีทำอะไรบ้างนะน้องๆนะครับผม FC จากสปป.ลาวก็ถามเข้ามาด้วยนะเดี๋ยวผมจะบอกไล่ให้ฟังเลยตอนนี้นะครับผม อันแรกนะครับผมผ่านมาแล้วนะถ้าใครยังทำไม่เสร็จก็บอกว่า ก็ทำไม่ยากครับ เข้าไปกดไลค์นะเข้าไปกดติดตามในทางคลิปทาง YouTube ของทาง WarRobot Official นะครับซึ่งอันนี้ง่ายอันที่2ครับเข้าร่วมการต่อสู้5ครั้งก็คือเข้าไปเล่นเฉยๆครับ5ครั้ง จะชนะหรือแพ้ก็ได้นะเข้าไปเล่นทั้งหมด5ครั้งก็คือจบครับ ภารกิจที่3ครับก็คือต้องชนะทั้งหมด3ครั้งครับผม แพ้ไม่นับนับแต่เฉพาะชนะนะครับผมโอเคอันที่4ครับซึ่งจะเป็นกิจกรรมของวันนี้วันที่ผมลงคลิปเนี่ย สร้างความเสียหายครับ2ล้านหน่วย ก็ไม่น่ายากนะทุกคนยิงๆไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็ได้2ล้านเอง อันที่5ครับผมก็คือทำลายหุ่นยนต์20ตัวอันนี้อาจจะนานนิดนึงนะกว่าจะได้20ตัวบางคนก็อาจจะสัก 3-4 เกมนะครับผมบางคนเก่งๆก็3เกม2เกมนะครับก็ได้แล้ว อันสุดท้ายครับของกิจกรรมในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกิจกรรมในครั้งแรกเนี่ยในรอบแรกดีกว่าเนาะกิจกรรมในรอบแรกนี้ก็คือยึดจุดสัญญาณให้ได้15จุดครับ ไม่จำเป็นต้องชนะหรือแพ้ ก็นับหมดโอเคฮะมาถึงอันที่3 <laughs> อันที่อะไรเนี่ย อันที่2ครับกิจกรรมอันที่2เนาะทำภารกิจสำเร็จแล้วรับ Ultimate Ares โอ้โหรู้สึกวันนี้ลิ้นผมจะรัวมากเลยเจอ Ksiphos เข้าไปนะครับผม ก็ประมาณว่า ภารกิจนี้ทำไม่ยากครับ ขอแค่ เพียงคุณมี Ultimate Pulsar 4 กระบอกครับ คุณก็จะได้ Ultimate Ares ไปครอบครองฟรี 1 ตัวซึ่ง Ultimate Pulsar หาได้จากไหนครับผม <laughs> แน่นอน นะครับตอนนี้เห็นอยู่เลยก็คืออยู่ในกระดานผู้นำครับ1อัน ก็คืออันนี้ครับปึ้งขึ้นมา นี่เลย นี่ครับกระดานผู้นำอันสุดท้ายครับคะแนน 5,000 นะครับก็คือเรียกได้ว่า นะครับช่องทางการได้รับก็คือชนะคู่ต่อสู้เนี่ยชนะการต่อสู้1ครั้ง15แต้มนะครับเปิดกล่อง silver นะครับผมก็จะได้250แต้มนั่นหมายความว่าต้องเปิดทั้งหมด10กล่องครับ ฟันธงคุณได้แน่นอนนะเปิด10กล่องคุณได้แน่นอนฮะ นี่ครับ Ultimate Pulsar เอามาเก็บไว้ก่อน1กระบอกครับแล้วไปตามหาอีก3กระบอกแล้วก็จะได้ Ultimate Ares ฟรี โอเคฮะคงจะเข้าใจกันนะครับทุกคนนะ โอเคครับผมนะบางคนก็อาจจะเติมรวดเดียวไปเลยนะครับจบๆไปหรือบางคนอาจจะเล่นไปก่อนนะครับเล่นไม่ไหวแล้วค่อยเติมอะไรประมาณนี้ก็ทำได้แล้วแต่ความถนัด ความถูกใจของแต่ละคนเลยโอเคครับผมอย่าลืมไปลง ID กันไว้เยอะๆนะจะได้มีสิทธิ์ได้รับปืนใหม่ๆกันครับผมได้ไม่ได้ไม่ต้องไปซีเรียสทุกคนยังไงมันก็ของฟรีครับแจกกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นผมก็ดีใจแล้วนะครับผมโอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับลิ้นรัวไปหมดแล้ว <laughs> ลิ้นรัวไปหมดแล้ว <laughs> อย่าลืมครับผม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย